โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาในช่อง NTPbon อีกเช่นเคยเนาะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม DragonBall Dokkan Battle นั่นเอง อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เราก็จะกลับมาสุ่มกาชากันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตู้โกฮังเนาะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับในตัวส่วนของ part ที่หนึ่งเนาะผมก็ได้ทำการเปิดโกฮังไปแล้วก็ไม่ได้นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็บอกไปว่าจะไม่เปิดต่อใช่ไหมทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการไปลองใช้มันมาเนาะก็คือไปยืมเพื่อนนี่แหละ แล้วผมรู้สึกว่าตัวละครมันเนี่ยถูกใจอ่ะเออแบบว่าผมใช้แล้วมันถูกใจอ่ะก็คือเป็นผู้นำที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆนะนะในการนำไฮบริดไซยันนะครับแล้วก็นำ cat อื่นๆเนาะที่ตัวละครมันนำอยู่ ซึ่งตัวละครมันตีแรงด้วย เพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า คือมันจะการันตี feature ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ก็คือรวมๆแล้วก็ใช้ประมาณสัก สามร้อย เมตรได้นะครับ ในการเปิดการันตี feature เนาะ โอเค ก่อนที่เราจะเปิดกันนะครับ ผมขอไปที่ตั๋ว ticket สำหรับตู้ Girl กันก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามีตู้ใหม่เข้ามานะครับ เป็นตู้ Girl เนาะแล้วก็มีการแจกตั๋วฟรีนะทั้งหมด สิบสี่ ใบนั่นเอง อ่ะแต่ขออัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับ ตู้นะครับที่เป็นการใช้ point เนาะที่เพื่อนๆได้ทำการสุ่มไปเนี่ย สามารถนะครับนำไปแลกเป็นตั๋วได้เนาะก็แล้วก็มาเปิดในตัวส่วนของตู้ที่รวมตัวละครแบบโหดๆทั้งนั้นเลย ส่วนตัวผมเชียร์ให้เป็นตู้นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวละคร มันดูค่อนข้างที่จะ perfect กว่า แต่ตู้นี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าตัวละครเก่งๆเขาค่อนข้างเยอะเอาง่ายๆคือเก่งทั้งสองตู้เลย แต่ถ้าส่วนตัวผมจะเปิดเหรอ อืม ผมอาจจะเปิดตู้ล่างแล้วกันนะเพราะผมยังไม่มีเคลนะครับเคลแอนคาลิฟาเนาะ อ่ะเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปแลกตั๋วได้ที่ ในตัวส่วนของบาบ้าช็อปเลยเนาะ เลื่อนไปสุดเลยครับประมาณ อยู่ไหนว่าอ่ะประมาณตรงนี้เนาะก็ใช้อยู่ที่ประมาณสามร้อยแต้มนะครับก็สามารถแลกได้หนึ่งตัวเนาะก็ลองตัดสินใจกันดูดีๆนะครับในการเลือกเปิดนะแต่ตอนนี้แต้มผมยังไม่ถึงเนาะ ก็รอไปก่อนแล้วกันคือสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่อีกนานนะ อ่ะโอเคเราไปเปิดตัวตู้โกกันก่อนเลยแล้วกันตัวหน้าตู้น่าจะเป็นวีเดียวใช่ไหม วีเดียวเนาะ ไปครับ แบบว่าเปิดหาภรรยาของโกฮังก่อนนะ <laughs> เพื่อโกฮังจะออกให้เราอะไรอย่างนี้ อ่ะโอไวดะนะครับก็ การันตีหน้าตู้เนาะเฮ้ยไม่ใช่สิการันตี feature นะครับ ไม่ใช่ดวงไปอยู่ตู้โกหมดนะครับ อ่ะกระจกแตก อ่ะไออันนี้มันตัวหน้าตู้นี่ใช่ไหม โอเคนึกว่าเป็นวีเดียวนะครับ โอเคใช่ไหมผมขอเช็คก่อน อ่ะจริงด้วยตัวหน้าตู้เนาะ ขอวีเดียวหน่อยแล้วกันจะได้ปิดไปเลยเนาะ อ่ะเป็นคูริลินกับเบจิต้านะครับ อ่ะไม่มีอะไรเลย อ่ะโอเค น่าจะ ไม่ได้อะไรแล้ว มาไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า สำหรับตู้โกฮังแน่นอนครับก็อยากได้โกฮังเนาะ มาลุ้นมาลุ้นกันว่าการันตี feature รอบสุดท้ายของเรานะครับจะออกเป็นตัวอะไรเนาะไปแต่ขอให้ออกก่อนหน้านั้นจะดีมาก ถ้าออกก่อนนี้ผมหยุดเลยนะ <laughs> ถ้าออกก่อนนี้จะดีมากจะหยุดเลยทันทีโอเค อุตส่าห์พูดโปรโมทให้ก็ไม่มาเลยเนาะ โกคูบินมาเดี่ยวๆเลยครับน่าจะลุ้นยากนะคิดว่า โอเค นะ สำหรับ multi แรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้อะไรเลย มาลุ้น อีก multi หนึ่งก่อนการันตีเนาะขอตัว feature หน่อยสักหนึ่งตัวก็ยังดีนะครับเพื่อเอากำไรเนาะไม่อยากให้ไปถึงการันตีสักเท่าไหร่ อ่ะโอเค ได้ feature นะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรโอ้เป็นฟิวชั่นด้วยเนาะ โอเคเบจิโต้ธรรมดานะครับ อ่ะเบจิโต้ซูเปอร์ไซยันสิ ออกเป็นโกฮังไหม โอเคออกเป็นโกฮังจริงๆนะครับแล้วก็เป็นโกฮังลำดาบนะทุกคน เอ้ยไอรอบที่แล้ว part ที่หนึ่งเนี่ยเราก็ได้การันตีเป็นโกฮังลำดาบนะ อะไรวะเนี่ยทำไมมาออกให้เราอีกเนี่ย โอเคมา ถึงรอบการันตีสุดท้ายของเราแล้วนะครับในการการันตี feature เนาะ มาลุ้นกันว่าจะออกเป็นตัวอะไรรอบนี้ ผมขอดูหน่อย มันมีอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย อ่ะเมื่อกี้ลำดับเนาะ ขอเป็นโกฮังได้ไหม สุดท้ายแล้ว มา นี่ผมกดใช้สูตรไปมั่วนะครับเผื่อ เป็น ผัดดวงให้เราเนาะ <laughs> มา โอเคเป็นเบจิต้านะครับ ฟิวชั่นอีกรอบไหมเนี่ย โอเค อ่ะเป็นไซย่าธรรมดานะครับ มามาลุ้นเงากันดีกว่าทุกคนว่า จะออกให้ไหมเอ๊ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ feature นะครับ โอเค อ่ะ อ๋อ <laughs> โอเคครับ ก็ออกมาเป็นโกคูไซยันสามเนาะ ก็ตัวละครนี้ผมปลดไป สาม เส้นทางแล้ว ก็คือรวมตัวนี้เนาะ ก็เป็นเส้นทางที่สาม โอ้ย ขออีกสักตัวได้ไหม โอเคมา เฟกเอา โอ้โห แล้วเป็น เบจิต้าไดมะนะครับ <laughs> โอเค ก็ได้ฟีเจอร์มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ โอเค ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับการ เปิดในตัวส่วนของตู้โกฮังนะครับ ผลประกอบการคือ สอง การันตีเนี่ย เราก็ไม่ได้เลย นี่ถ้าเปิดต่อมันก็น่าจะการันตีฟีเจอร์ต่อหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่มันบอกว่า up to เจ็ด ราวเนาะ หลังจากนี้ก็ไม่น่ามีต่อนะ ผมคิดว่ามั้งนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะสำหรับการเปิดกาชาวันนี้นะครับ ก็ ถือว่าเกลือแล้วกัน แต่ก็ได้ตัวละครมาเปิดเส้นทางเยอะเนาะ แต่ อ่ะถือว่าเกลือแล้วกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้หน้าตู้นะครับ เพราะว่าเราอยากได้โกฮังเนาะ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะมาเอ่อทำคลิปสั้นๆหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอยากมาเปิดกาชาให้เพื่อนดูนั่นเอง ก็เกลือไปที่เรียบร้อย อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้กับผมด้วยเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย